สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่โดนเพื่อนหรือว่าคนอื่นนะคะแท็กเฟซ เข้ามาที่หน้าไทม์ไลน์ของเราจะเป็นแบบนี้ก็คือเพื่อนคนนี้ค่ะเขาแท็กรูปนี้มาที่บัญชีของเราก็คือบัญชีนี้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการลบแท็ก ที่คนอื่นแท็กมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา รวมถึงการตั้งค่าอนุญาตการแท็กรวมถึงตั้งตรวจสอบโพสต์ที่ถูกแท็กด้วยนะคะ ก็คือใครก็ตามค่ะที่ต้องการจะแท็กเราถ้าเราตั้งค่าตัวนี้ค่ะระบบจะแจ้งมาที่เราโดยให้เราอนุญาตก่อนนะคะ โดยถ้าหากเราอนุญาตแท็กนั้นหรือว่ารูปนั้นก็จะมาปรากฏที่หน้าไทม์ไลน์ของเรา แต่ถ้าหากเราไม่อนุญาตแท็กนั้นก็จะไม่สามารถที่จะมาปรากฏในหน้าไทม์ไลน์ของเราได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบแท็กที่เพื่อนหรือว่าคนอื่นแท็กมาหาเราก่อนนะคะ ก็เช่นรูปนี้เราไม่ต้องการที่จะให้รูปนี้ถูกแท็กหรือว่ามาโชว์ที่หน้าไทม์ไลน์ของเรา ก็ให้เรามาที่รูปที่โดนแท็กแบบนี้ค่ะที่หน้าไทม์ไลน์ แล้วก็มาที่จุด3จุด มาเลือกที่ลบแท็กออกนะคะ ระบบจะถามเราอีกรอบลบแท็กออกใช่ไหมก็ให้เรามายืนยันนะคะตรงนี้ บางครั้งระบบจะขึ้นให้เราตรวจสอบโพสต์ที่ถูกแท็กอะค่ะ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการไปตั้งจากหน้าหลักก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการตั้งจากหน้าหลักซึ่งขั้นตอนการเข้าก็จะเหมือนกับการตั้งค่าตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าจากหน้าหลักก็ให้เรามาเลือกที่ไม่ใช่ตอนนี้ออกไปก่อนนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้แท็กที่เราโดนแท็กก็จะถูกซ่อนตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าการอนุญาตการแท็กกันเลยค่ะ ให้กลับไปที่หน้าหลักนะคะ มาที่หน้าหลักแล้วก็ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ในส่วนนี้ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาเลือกที่การตั้งค่า แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล ให้เรามาเลือกที่โปรไฟล์และการแท็กนะคะตรงนี้ ในหน้าโปรไฟล์และการแท็กให้เราเลื่อนลงมาเช่นเดิมค่ะ เราจะเห็นคำว่าการตรวจสอบใช่ไหมคะ ให้เรามาดูแถบแรกก่อนต้องการตรวจสอบ แท็กที่ผู้คนเพิ่มไปยังโพสต์ของคุณก่อนที่แท็กจะปรากฏใน Facebook หรือไม่ ให้เรามาเลือกตรงนี้ก่อนนะคะ ระบบก็จะบอกหากมีบางคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณ เพิ่มแท็กไปที่โพสต์ของคุณ คุณจะได้รับเตือน ให้ตรวจสอบแท็ก ตรงนี้เราปิดอยู่ใช่ไหมคะ ในส่วนการตรวจสอบแท็กของโพสต์ของคุณเราปิดอยู่ก็ให้เรามาเปิดนะคะ จะเป็นการเปิดการตรวจสอบแท็กบนโพสต์ของเรากันนะคะ ต่อมาให้ย้อนออกไปค่ะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่ตัวนี้นะคะ ต้องการตรวจสอบโพสต์ที่มีคนแท็กคุณก่อนที่โพสต์จะปรากฏในโปรไฟล์ของคุณหรือไม่ ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้ก็เช่นกันนะคะ การตรวจสอบโพสต์ที่คุณถูกแท็ก ตรงนี้ปิดอยู่ก็ให้เรามาเปิดการตรวจสอบนะคะ ย้อนออกไปเหมือนเดิมค่ะ เราจะเห็นว่าการตรวจสอบทั้งสองส่วนนี้จากที่เราปิดก็จะเปิดอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่แท็กรูปหรือว่าโพสต์ต่างๆ มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราระบบจะให้เราตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าเราจะอนุญาตหรือว่าอนุมัติหรือไม่ ก่อนที่โพสต์ตัวนั้นนะคะจะไปปรากฏที่หน้าไทม์ไลน์ของเรา เดี๋ยวเราลองไปล็อกอินบัญชีอีกบัญชีหนึ่งแล้วลองแท็กมาหาบัญชีนี้กันดูนะคะ ว่าเวลาที่ระบบให้เราตรวจสอบจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะล็อกอินไปอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ก็คือบัญชีนี้ แล้วก็มาโพสต์เพื่อต้องการที่จะแท็กไปบัญชีที่เราตั้งค่าการตรวจสอบแท็กบัญชีนั้นนะคะ เมื่อเราได้รูปภาพหรือว่าโพสต์แล้วใช่ไหมคะ ปกติแล้วเวลาที่จะแท็กเพื่อนเขาก็จะมาที่รูปคนตรงนี้ แล้วก็มาค้นหาเพื่อนที่ต้องการจะแท็กแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเลือกที่เรียบร้อย ย้อนออกไปค่ะ เราจะเห็นโพสต์ด้านบนตรงนี้ก็คือบัญชีนี้ค่ะ ได้แท็กมาที่อีกบัญชีหนึ่งก็คือบัญชีเราตรงนี้นะคะ เขาก็จะโพสต์ ระบบกำลังโพสต์อยู่ใช่ไหมคะตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนคนนี้ได้แท็กไปที่บัญชีเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราล็อกอินไปที่บัญชีเราเลยค่ะ ว่าหลังจากที่เราตั้งค่าการตรวจสอบหรือว่าการอนุมัติแท็กแล้ว ระบบจะขึ้นแบบไหน บัญชีเราคือบัญชีนี้ใช่ไหมคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าบัญชีของเราแล้ว จะมีตัวเครื่องหมายแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ ระบบเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่ามีบัญชีได้แท็กคุณในโพสต์ตรวจสอบเลย ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ให้เรามาดูด้านล่างนะคะ ระบบก็จะถามว่าซ่อนหรือว่าเพิ่มในโปรไฟล์ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้โพสต์ปรากฏในไทม์ไลน์ของเราก็ให้เลือกซ่อน แต่ถ้าเราเห็นว่าโพสต์นี้สามารถที่จะปรากฏในไทม์ไลน์ของเราได้ ก็มาเลือกที่เพิ่มลงในโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนปุ้ยจะเลือกเป็นเพิ่มลงในโปรไฟล์นะคะ ระบบก็จะบอกว่าเพิ่มโพสต์ไปยังโปรไฟล์แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันค่ะ มาที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ เราก็จะเห็นโพสต์ที่เราอนุมัติจากการแท็กของเพื่อนคนนี้แล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะลบแท็กที่เราไม่ต้องการออกได้ รวมถึงการตั้งค่าการตรวจสอบหรือว่าอนุญาตอนุมัติ การแท็กจากบุคคลต่างๆ รวมถึงเพื่อน ก่อนที่จะโพสต์ในหน้าไทม์ไลน์ของเรา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ